คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็จะมาให้สรุป2ตัวล่าง5หางเนาะ เราก็จะให้กัน5หางนะพี่น้อง 5หางนี้ไปกลับด้วยนะครับ แต่เฉพาะล่างอย่างเดียวนะ คือกลับกันด้วยผมไม่ได้กลับให้นะครับ ผมไม่ได้เน้นว่าตรงๆเนาะ ไม่เหมือน ตัวนี้นะครับ ถ้าใครเคยชม สรุป2ตัวล่างตรงๆอ่ะ ก็เอาไปเทียบกันดูว่า มันตรงกับตัวไหน แล้วก็เอาตรงๆเลย อันนี้เป็น2ตัวล่างตรงๆ แต่ที่ผมจะมาสรุปให้5หางวันนี้ ก็อย่าลืมกลับกันด้วยนะครับ ว่ามันเด่นตัวไหนเนาะ ตัวแรกผมก็จะให้เป็น11 11ที่ผมให้ไป2ตัวล่างตรงๆก็คือนี่เนาะ เป็นเด่นด้วยนะครับ แล้วก็จะมี20แล้วก็จะมี2 2 7แล้วก็จะเป็น50 57วันนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ5หางแค่นี้เนาะ ที่ผมสรุป2ตัวล่าง5หางนี้ใครชอบตัวไหนก็เลือกตัวนั้นนะพี่น้อง แต่ผมอยากให้เน้นๆคือ ตัวนี้นะครับ ตัว57กับ50เนี่ยครับ2ตัวนี้ ยังไงถ้าใครชอบก็ เอาไปซื้อกันได้เนาะ เป็นลอตเตอรี่เนาะ57 5 50นี่ตรงตรงตรงๆนะครับ เพราะว่าผมเคยให้ไปในคลิปนี้แล้วนะ อันนี้มาตัวกัน กับ20เนี่ย20นี่เป็นตัวกันแต่57ผมไม่ได้ให้มา57เนี่ยผมก็ไปคัดสูตรมาแล้วเนาะเขาเด่น ที่จริงเขาก็เด่นทั้ง5ตัวแหละครับ ยังไงถ้าใครชอบก็ไปตามกันดูได้ แต่ที่ให้น้อยหางก็มีสิทธิ์ที่จะหลุดเยอะไม่เหมือนให้เยอะๆนะครับ อันนี้ มันเป็นสถิติเนาะมันก็มีเข้าไม่หลุด ผมก็ย้ำเสมออยู่แล้วว่ามีเข้าไม่หลุด อันนี้ก็ขอให้รวยๆวันที่16นี้ อันนี้ก็สรุป2ตัวล่าง5หาง 5หางนี้ก็ขอให้รวยๆกันนะขอให้ปังๆนะครับวันที่1กันยานี้ เดี๋ยวผมก็จะสรุป2ตัวบนตรงๆ แล้วก็จะมี3ตัวบนตรงๆก็อาจจะเป็นอีก2คลิปต่อไป ผมก็จะสรุปให้อีกทีหนึ่งก็น่าจะลงวัน น่าจะไม่เกินวันจันทร์วันอังคารนะครับเดี๋ยวผมลงให้ ลงคลิป เกือบสุดท้ายโค้งสุดท้ายอาจจะมีโค้งสุดท้ายให้5หางอย่างนี้อีก ของ2ตัวบนแล้วก็3ตัวเนาะ ผมก็จะจับให้อีกทีหนึ่ง ใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับเพราะว่ามัน แล้วแต่บุญวาสนานะครับพี่น้อง เลขนี้ก็ต้องอาศัยดวงเนาะ ซื้อลอตเตอรี่ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปเนาะ ยังไงก็ขอฝากช่องเล็กๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องด้วยวันนี้ก็ขอกราบขอบคุณครับ